มนุษย์ไม่รู้แต่พระเจ้าทรงรู้พี่น้องเปิดเยเรมีย์บทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เยเรมีย์ ยี่สิบสาม ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ขอพี่น้องสักท่านหนึ่งเปิดและอ่านนะครับ เยเรมีย์ยี่สิบสามข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เจอหรือยังครับ
พระเจ้าตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าใกล้แค่คืบ มิใช่พระเจ้าที่อยู่ไกลด้วยดอกหรือ พระเจ้าตรัสว่า คนใดจะซ่อนเรา จะซ่อนจากเราไปอยู่ในที่ลับ เพื่อเราจะมิได้เห็นเขาได้หรือ พระเจ้าตรัสว่า เรามิได้อยู่เต็มฟ้าสวรรค์และโลกดอกหรือ
เอเมน พระเจ้าตรัสว่าใคร จะซ่อนตัวจากพระเจ้าได้ พระเจ้า ทรงอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ตรงนั้นด้วย อยู่ตรงโน้นด้วยอยู่ตรงโน้นด้วยพระเจ้าอยู่ดวงจันทร์ด้วย อยู่ที่ดวงอาทิตย์ด้วย พระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งอยู่เต็มแผ่นดินโลกเลยทุกทวีปบนแผ่นดินโลกพระเจ้าทรงอยู่เต็มไปหมด แล้วจะมีอะไรบังตาพระเจ้าได้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ พระคำพระเจ้ายืนยันกับเรานั่นนะครับพระเจ้ารู้รายละเอียดในชีวิตของเราทุกคนดีเอเมนพระเจ้าทรงรู้จักเรา สิ่งที่สองกิจกรรมภายนอกที่พระเจ้าทรงรู้จักเรา อย่างที่สองนั้นก็คือทรงรู้อดีตและอนาคตของเราพี่น้องกลับมาดูสามสดุดีหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ในข้อที่สาม เป็นกิจกรรมภายนอกที่ทรงรู้จักเราคือทรงรู้อดีตและอนาคตของเราในข้อที่สาม พระองค์ทรงค้นวิถีของข้าพระองค์และการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ พระเจ้าทรงรู้สิ่งที่เราทำไปแล้วในอดีตพระองค์รู้ พระองค์จำได้และสิ่งที่เราจะทำในอนาคตด้วยพระเจ้าทรงรู้ อดีตการของเราไม่ใช่รู้อดีตชาติ ไม่ใช่ระลึกชาตินะครับพระเจ้าทรงรู้นะโอ้พี่น้องครับพระเจ้าอัศจรรย์จริงๆรู้จักอดีตของเราอย่างละเอียดรู้อนาคตที่เราจะทำต่อไปพระเจ้าทรงค้นพระเจ้าทรงพินิจพิเคราะห์ตรวจสอบแล้วพระเจ้าก็รู้พระเจ้าเห็นบทเพลงสดุดีของดาวิดในข้อนี้พี่น้องครับ ทำให้เรายิ่งรู้ยิ่งแน่ใจขึ้นว่าพระเจ้าทรงสัพพัญญูจริงๆพระองค์ทรงอย่างรู้นะ รู้ความเป็นมารู้ความเป็นไปของเราทุกคนเลย พระเจ้ารู้อดีตของเรานะพระเจ้ารู้ว่าดาวิด นะ เป็นลูกชายคนสุดท้องของเจสซี ซึ่ง พ่อใช้ไปเลี้ยงแกะที่กลางทุ่งนู่น ในขณะที่พวกพี่พี่ชายเขานะขณะที่พวกพี่ชายเขาเข้าเวทีการประกวดชายงาม <laughs> แต่ดาวิด ไปเลี้ยงแกะโน่นโอปติโททำไมลำเอียงจังเลย <laughs> ลูกคนสุดท้อง ขณะที่พวกพี่ชาย มาเข้าแถวเพื่อให้ซามูเอลเจิม นะเป็นกษัตริย์ต่อจากซาอูลแต่ผลปรากฏว่าใครได้เป็นครับ ดาวิดไปตามมาคนสุดท้ายแล้วไปตามมา และที่สุดดาวิดก็ได้รับเลือกเป็นชายงามในจิตใจ ชายงามในจิตใจเพราะว่ามนุษย์มองที่ภายนอกพระเจ้าทรงมองดูที่ ภายในในหัวใจของและพระองค์ทรงเห็น ความดีงามในใจของดาวิดเห็นชีวิตที่ชอบธรรมของเขา เขาจะเป็นกษัตริย์ที่ดีกษัตริย์ที่รักพระเจ้าและรักประชากรของพระองค์อย่างที่ดาวิดรักแกะของเขาพระเจ้าทรงรู้ พระเจ้ารู้นะครับ และพระเจ้าก็รู้ว่า ดาวิดเขาจะทำอะไรบ้าง ดาวิดเขาจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรเขาจะจบชีวิตลงอย่างไร เขาจะตายแบบไหนพระเจ้าก็รู้พระเจ้าก็เข้าใจนะครับพี่น้องครับ พี่น้องลองหันไปมองคนข้างๆสิ แล้วก็สบตาเขา พี่น้องมองเข้าไปลึกๆพี่น้อง ไม่ใช่สะกดจิตกันนะ <laughs> ไม่สบตากันนะ แล้วก็ดูว่า ก่อนที่จะมารู้จักกันเนี่ย ก่อนหน้านี้ ย้อนไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยพี่น้องรู้เรื่องอะไรเขาบ้างไหม ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยใช่ไหม ถ้าไม่เล่าให้ฟังไม่รู้เลยใช่ไหมครับท่านอาจารย์ประสิทธิ์ ถ้าไม่เล่าเรื่องอะไรบนธรรมาสน์เนี่ย ต้องกัดโมกี่รูพรุนไปหมดเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆนะ นะครับนอกจากจะเล่าสู่กันฟังจึงจะรู้ความเป็นมาความเป็นไป แต่พระเจ้า ไม่ต้องเล่าก็รู้ครับไม่ต้องบอกก็รู้ สิ่งที่เป็นมา พระเจ้ารู้นะ บางที ยี่สิบปีก่อนนี้ มองหน้าพี่มนตรีไม่รู้ อาจจะเป็น พ่อค้า อะไรดี หัวหน้าแก๊งยากุซ่ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่เล่าให้ฟังก็ไม่รู้ อดีตของคนเราไม่รู้นะครับแต่พระเจ้าทรงรู้จักดีนะแม้ว่า เราจะทำอะไรทำสิ่งดีสิ่งชั่วพระเจ้าก็ทรงรู้ ในอนาคตที่เราไม่สามารถยังรู้ได้นั้นพระเจ้าก็ทรงรู้ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง เราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวพระเจ้าก็รู้แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จครับ ประสบความสำเร็จจะล้มเหลวนั้นอยู่ที่เรานี่แหละนะครับเอเมน พระเจ้าเองก็ทรงรู้จักอดีตของผมด้วย พระเจ้ารู้จักอดีตของผมพี่น้องครับ เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง อดีตของผม เอ๊ะจะว่าผมเป็นอายุมากเริ่มแก่แล้วหรือเปล่าที่จะเล่าอดีตเนี่ย ไม่แก่นะนะยังโอเคได้อยู่ ตอนเป็นเด็กเนี่ยพระเจ้ารู้นะ ว่าผม ขี้กลัว กลัวความมืด ตอนพบค่ำเนี่ยค่ำๆเนี่ยมันจะเห็นลางๆหน่อยยังไม่ค่ำสนิท <laughs> ค่ำๆหน่อยมีวันหนึ่งแม่แกงแม่แกงทำอาหารแกงลาวนี่แหละต้องใส่ใบขี้ตู่ รู้จักใบขี้ตู่ไหม ใบแมงลักนะฮะ แมงอันนี้กินอร่อยนะ แล้วแม่ก็ใช้นะใช้ให้ ไปเก็บใบขี้ตู่ให้แม่เนี่ย ก็ใช้เลยพวกมันมืดแล้วนะมันอยู่จากนี้ประมาณประตูรั้วของพระคริสตธรรมนะครับ แล้วก็บ้านผมเป็นบ้านสูงมีใต้ถุนนะมีบันไดต้องลงไปสี่ห้าขั้น ก็มืดไป ก็ต้องไปครับ ผมตั้งท่าจ้องดูเห็นต้นใบขี้ตู่มันลำไรลำไรตรงนั้นมันมืดมืดแล้วแต่ก็ยังเห็นอยู่ ผมก็รีบๆลงแล้ววิ่ง รีบดึง วิ่ง แม่ กำนึงนะโอ้พี่น้องเฮ้ย มันกลัวกลัวความมืดจริงๆแล้วก็ คิดสารพัดอ่ะมาดูเอ้าคือมาไวแท้นะ ทำไมมาเร็วจังลูก แล้วกำให้แม่ดูมีทั้งยอดมีทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งใบแก่ใบอ่อนใบดำมั่ง โอ้ยแม่ ยันอย่างกระรอกกระเดีย กลัวอะไรนักหนาพี่น้องพระเจ้ารู้ว่าเรากลัวตอนเป็นเด็ก พระเจ้ารู้นะไม่บอกก็ไม่รู้ใช่ไหม พระเจ้ารู้นะผมเป็นคนขี้ใจน้อย ผมเนี่ยในบ้านนะครับ เป็นคนเดียวที่พูดแปลกๆกับคนอื่น ผมเป็น พูดอีสานด้วยมีเพื่อนอยู่ใกล้บ้านรั้วติดกันแล้วก็ตอนเป็นเด็กไปเล่นกับเขาทุกวันทุกวันแล้วก็เรียนเสียงเขาพูดเขาพูดอีสานผมก็ฝึกพูดกับเขาแล้วกลับมาบ้าน เสียงสำเนียงมันก็เพี้ยนไปเรื่อยมันทั้งพูดอีสานบ้างพูดลาวบ้างผสมกัน เขาเคยมักล้อผม อันนี้มันไม่ใช่ลูกแม่หรอก นะ แม่ไปหาหน่อไม้เจอมันร้องไห้อยู่ข้างกอไผ่นั้นแม่เก็บมาเลี้ยงเราฟังได้ยินก็น้อยใจไปร้องไห้ เราพูดไม่เหมือนเขาพี่ๆเขาชอบล้อนะ มีครั้งหนึ่งเขาไปทำนากันเป็นชาวนาครับ ก็ไปนะมีช่วงพักกลางวัน เขาก็กินข้าวกันผมก็เล่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่หนึ่งแล้วก็เรียก กินปังเลยมากินข้าว อีกคนหนึ่งก็เรียกมาลูกไทยใต้น้อย <laughs> อีสานน้อยเรียก มันลูกแม่ที่ไหนลูกพ่อแย่นะ อีกคนหนึ่งก็บอก แม่ไปหาปลาอีกคนนึงว่าไปหาหน่อไม้ แม่ไปหาปลามันก็ เล่นอยู่ข้างทางไม่รู้ลูกใครก็พามาบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ลูกพ่อลูกแม่ลูกฟังมันพูดสิ มันไม่พูดเหมือนเราที่ไหนล่ะน้อยใจพี่น้องครับแอบไป ร้องไห้ในกอกล้วยอ่ะ เขากินข้าวกันหมดแล้วก็ไปนั่งร้องไห้น้ำตาไหล เอาไปน้อยใจคนเดียวเขากินข้าวเสร็จเราก็แอบย่องไปกินที่หลังเขา โอ้พี่น้องครับพระเจ้ารู้ว่าเราเป็นอย่างไร รู้อดีตชาติของเรานะพระเจ้ารู้รายละเอียดของเราพี่น้องรู้สิ่งที่ ความเป็นมาเป็นไปของเราขนาดนี้ พี่น้องครับ เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้ารู้จักเราละเอียดละออขนาดนี้มีอะไรที่จะเป็นเหตุให้เราไม่สามารถที่จะวางใจพระเจ้าได้ไหมมีอะไรที่จะเป็นเหตุให้เราไม่จำนนและดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าได้ไหม นั่นเลยครับพี่น้องครับพระเจ้าทรงรู้จักเราสิ่งที่เราทำทุกอย่าง และก็จะทรงตอบแทนการกระทำของเราแต่ละคน แล้วแต่จะดีหรือจะชั่ว เอเมน เอเมน นั่นครับพระเจ้าทรงรู้ประการที่สองด้านใหญ่ที่สองที่พระเจ้าทรงรู้จักเรานั่นคือกิจกรรมภายในสิ่งที่เกิดขึ้น ภายในเราซึ่งตามสายตาเรามองไม่เห็นนี่แหละเป็นกิจกรรมภายในของเราอย่างแรกนะครับนั่นก็คือว่า พระเจ้าทรงรู้จักความคิดของเราในข้อที่สอง ทรงรู้จักความคิดของเราในข้อที่สองบรรทัดที่สอง พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล ทรงประจักษ์ ประจักษ์นี่คือการ เข้าใจอย่างชัดเจนนะคือการประจักษ์ชัดแจ้งชัดเจนนะ ได้แต่ไกล นั่นคือว่าไม่มีระยะเวลาอะไรที่จำกัดการทรงรู้ของพระเจ้า ก็คือว่าก่อนที่จะคิดอะไรเนี่ยพระเจ้าก็รู้แล้ว เราคิดอะไรอยู่พระเจ้าก็รู้ และจะคิดอะไรบ้างต่อไปเนี่ยพระเจ้าก็รู้ มันเป็นสเต็ปเรียงลำดับพระเจ้ามองเห็นลำดับความคิดของเราเลยทุกคนเลย พระเจ้ารู้จักความคิดของเราพี่น้อง เวลาก็ไม่จำกัดการทรงรู้ของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรง เมื่อพี่น้องอ่านพระกิตติคุณ พระเยซูเนี่ยทรงทราบความคิด ไอ้พวกที่มันแมงอะไรไม่แมงแทะแมงเล็มแมงกัดพระเยซูนะพวกฟาริสีนะผู้ที่ต่อต้านผู้ปฏิเสธไม่ยอมรับพระเยซูพวกที่ชอบหาเรื่องพวกที่ชอบอะไรจับผิดพระเยซูเนี่ย หลายครั้งที่พระเยซูทราบความคิดของเขายังไม่ได้พูดออกมาพระเจ้าพระเยซูก็ทราบแล้วก็ตำหนิเขาไปหลายๆครั้ง พระเยซูทราบความคิดของพวกเขานะการรู้จักความคิดได้แต่ไกลของพระเจ้านั้น พี่น้องมันเป็นภาพหนึ่งที่ อยากให้พี่น้องได้เห็นนั่นก็คือว่า ได้เข้าใจพระเจ้าทรงเห็นความคิด ของมนุษย์เราเนี่ยเป็นตัวหนังสือปรากฏบนหัวของเราทุกคนเลย ความคิดของมนุษย์ของคนเรามันปรากฏชัดบนหัวของแต่ละคนในสายตาของพระเจ้า พระเจ้ามองเห็นรู้ว่า เราคิดอะไรอย่างไรบ้างในขณะนี้ ไม่รู้ว่าปิ๊กกำลังคิดอะไรใหญ่คิดอะไรอยู่ แต่พระเจ้าก็รู้ ความคิดของปิ๊กก็ ปรากฏเป็นประโยคอยู่บนหัวของเขาต่อหน้าพระเจ้าเลยพระเจ้ามองเห็น แล้วก็อ่านออกว่าโอ้ตอนนี้กำลังคิดอะไรอยู่เมื่อไหร่พุ่มจะหยุดเทศเมื่อไหร่จะอะไรใช่ไหมพระเจ้าทรงเห็นความคิดความคิดของมนุษย์ปรากฏชัดเป็นประโยชน์ต่อหน้าต่อตาพระเจ้าทีเดียวพี่น้องครับ ไม่ว่าความคิดของมนุษย์เราจะลึกล้ำสักปานใด พระเจ้าก็มองเห็น พี่น้องเคยอ่านหนังสือการ์ตูนนะ หนังสือการ์ตูนนี่ก็จะเขียนภาพคนภาพการ์ตูนแล้วก็จะมีคำประโยคของแต่ละตัวไว้ใช่ไหม ถ้าเป็นคำพูดก็มีหางแหลมๆกลมชี้ขึ้นไปถ้าเป็นความคิดก็จะวงใหญ่ๆก็มีวงเล็กๆพระเจ้ามองเห็นความคิดของเราเป็นประโยคอย่างนั้นน่ะ รู้ว่าเจ้านี่กำลังคิดอะไร เจ้านี่คิดยังไงนะพระเจ้ารู้ครับ ว่า คิดอะไร พี่จอยรู้ไหมตอนนี้พี่มนตรีกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่รู้หรืออาจจะรู้ บางทีเรา ก็คิดเหมือนกัน นะ บางครั้งก็ ไอการคิดเหมือนกันก็มันก็ เป็นเรื่องเหมือนกันนะ มี หนุ่มสาวสองคนนะไม่ใช่คนเดียวนะครับหนุ่มกับสาวสองคน รักกันนะ ชอบพอกันใกล้จะแต่งงานกันแล้วล่ะก็นั่งคุยกันนะ ก่อนแต่งงานนั่งคุยกันคุยกันไปคุยกันมานะก็รู้ใจกันนะใกล้จะแต่งงานกันแล้ว ฝ่ายผู้ชายก็เอ่ยปากถามผู้หญิง น้อง ตอนนี้น้องคิดกับพี่ยังไงเหรอ รู้แล้วล่ะว่าฝ่ายหญิงจะตอบยังไง ฝ่ายชายก็คิดยังไงไอ้ความคิดของเขาก็ คิดจะแต่งงานด้วยกันนะอยู่กินด้วยกันมีความสุขทำการทำงานมีลูกมีเต้าเนี่ยคิดในทางบวกในทางที่ดีนะฝ่ายหญิงก็ตอบว่า ก็คิดเหมือนพี่นั่นแหละ คิดเหมือนพี่นั่นแหละเอ้ยคิดเหมือนพี่เหรอ คิดใจตรงกันเลยเขาอยากจะแต่งงานด้วยกันทั้งสองคนคิดอย่างเดียวกันคิดอย่างเดียวกันหลังจากนั้นเขาก็แต่งงานกันอยู่กินด้วยกันเวลาผ่านไปนานหลายปี อีกคนนึงก็ยังคิดเหมือนเดิม แต่อีกฝ่ายหนึ่ง มันไม่คิดอย่างเดิมแล้วสินะ มาวันหนึ่ง สองสามีภรรยาก็นั่งคุยกันมีเวลานั่งคุยกัน คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ ฝ่ายชายสามีก็ นึกยังไงก็เอ่ยปากถามภรรยาอีกนะ เออ น้อง สำเนียงเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> เสียงเริ่มเปลี่ยน น้อง ตอนนี้น้องคิดยังไงกับพี่อยู่เหรอ สามีก็มีอะไรในใจที่ คิดอยู่แล้วคิดต่างกับภรรยา น้องคิดยังไงกับพี่อยู่เหรอตอนนี้ ฝ่ายภรรยาเนาะ จำได้ไอ้คำถามนี่เคยถามก่อนแต่งงานนี่ เนอะ ก็คิดว่าสามีจะคิดแบบเดิมยังรักกันดียังรักตัวเองอยู่ดี ก็ตอบคำตอบเดิมนะครับ ก็คิดเหมือนพี่นั่นแหละอืม ไอ้สามีได้ยินอย่างนั้นตกใจพุ่งปากออกมาฮะ นี่มึงคิดจะฆ่ากูเหรอ คิดอย่างเดียวกันก็ไม่ดี ตรงไหนนั่นหมายความว่าไอ้สามีคิดจะฆ่าเมียตัวเองแล้วแล้วก็เลยไอ้ที่ได้ยินเมียตอบอย่างนั้นก็คิดว่าจะฆ่าฉันเหมือนกัน คิดว่าคิดอย่างเดียวกัน นะ ก็เลยโพลงปากตกใจคิดว่าคิดเหมือนกันจะฆ่ากันให้ตายอยู่คิดเหมือนกันเลย เออ แต่ขอพี่น้อง คิดอย่างเดียวกันตลอดนะครับ <laughs> อย่าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พระเจ้าพระเจ้าทรงรู้จักความคิดของเรา แม้มนุษย์คนที่อยู่ใกล้ชิดกันลึกซึ้งปานใด บางครั้งบางอย่างหลายอย่างอ่านความคิดของกันไม่ออกนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรู้ทรงมองเห็นความคิดของเราดังนั้น ระวังระไว้ความคิดของเราให้ดีอย่าลืมว่าพระเจ้ารู้นะว่าคิดอะไรอยู่ อย่างที่สองครับพระเจ้าทรงรู้จักกิจกรรมภายในของเราซึ่งตาเรามองไม่เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นภายในของเราอย่างที่สองนั่นก็คือทรงรู้จักความต้องการ ทรงรู้จักความต้องการในข้อที่สี่ครับพี่น้องดูข้อที่สี่ ข้าแต่พระเจ้า แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว ทรงรู้จักความต้องการ พี่น้องสามีภรรยาเนี่ยบางครั้ง มองตากันก็รู้ จริงไหมพี่ไอ้ จริงไหมเฮียจริงไหมป้า บางครั้งมองตากันก็รู้ใช่ไหมคุณเล้งคุณแมว รู้นะ <laughs> รู้นะจะพูดอะไรอ่ะ ใช่ไหม คนที่สนิทสนมกันเพื่อนสนิท ก็มักจะรู้ใจกันก่อนที่เพื่อนยังไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรออกมา รู้นะจะพูดอะไร อยากกินแล้วสินะ คนที่สนิทกันรู้ความต้องการ นะ พระเจ้าทรงรู้จักความต้องการก่อนที่กษัตริย์ดาวิดจะเอ่ยปากเขาบอกว่าก่อนที่พระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความสมหมดแล้วเออเรารู้นะว่าเจ้าจะพูดอะไร ประมาณเนี้ย เออพระองค์เจ้าเรารู้นะ พระเจ้าต้องการอะไร พระเจ้ารู้ความต้องการของพี่น้อย แต่ผมไม่รู้ตอนนี้คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แต่พระเจ้ารู้ว่า เราต้องการอะไร พระเจ้ารู้ความต้องการของแม่วิ พระเจ้ารู้ความต้องการของแม่วินะครับ พระเจ้าทรงสามารถมองเข้าไปที่หัวใจของท่าน รู้ว่าท่านต้องการอะไรอยู่ในขณะนี้ และพระองค์ทรงสามารถ ตอบสนองความต้องการนั้นได้ เอเมนไหมครับ ดาวิดเขาใช้เวลากับพระเจ้าเขามีความสนิทสนมกับพระเจ้านะเขาอ่านเขาศึกษาพระคำของพระเจ้าเขาจึงรู้ว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร เขา เดินกับพระเจ้า เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าและรักพระเจ้าด้วยในเวลาที่ดาวิดเขาเกิดความทุกข์ยากลำบากเวลาที่เขาเจ็บปวดเสียใจ เวลาที่เขาอ่อนแอ เวลาที่เขาเกิดความกลัววิตกกังวลและต้องการทางออกต้องการความเข้มแข็งเนี่ย พระเจ้ารู้ พระเจ้ารู้ความต้องการของเขาพระเจ้าทราบความต้องการเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขา เป็นสิ่งที่คู่กันก็คือว่า เมื่ออยู่ด้วยกัน ก็ย่อมจะรู้ มัน มาด้วยกัน การอยู่ด้วยกับการรู้การมองเห็นมันควบคู่กันใช่ไหมครับถ้าไม่อยู่ด้วยก็ไม่รู้ไม่เห็นใช่ไหมแต่พระเจ้าทรงอยู่กับ คนของพระเจ้าพระองค์จึงทรงรู้จึงทรงเข้าใจจึงทรงเห็น เหมือนเพื่อนสนิทรู้จักการรู้ความต้องการพ่อแม่ที่รู้ความต้องการของลูกๆใช่ไหมครับคุณน็อต รู้ความต้องการของลูกใช่ไหม มองลูกเนี่ย เขากำลังเดินมาหาเราสังเกตจากตรงนู้นแล้วก็มีเรื่องมาเดินมาหาพ่อ เออพ่อรู้ละนะพ่อรู้ละ ลูกยังไม่ได้พูดอะไรเลยพ่อรู้ละ เดี๋ยวจัดการให้ ประมาณนี้พระเจ้ารู้ใจรู้ความต้องการ ใช่ไหม ใช่ไหมพระทิพย์ <laughs> ทำไมนั่งอมยิ้มแอบหัวเราะเขาในใจใช่ไหม บางบางอย่างกิริยาผมเหมือนลูกสาว เขามักจะแซวนะพระเจ้ารู้นะพระเจ้ารู้นะคิดอะไรใหญ่คิดอะไรอยู่นะครับ เมื่อพระเจ้าทรงรู้ความต้องการของเราพี่น้องครับ พระเยซูทรงสอนประชาชนผู้คนที่มาฟังพระองค์ในมัทธิวบทที่หกเรื่องความกระวนกระวายนะ พวกเขาเป็นบุตรของพระเจ้าพระเยซูพระเยซูทรงสอนเขาว่า ท่านอย่ากระวนกระวายไปเลยสิ่งที่ท่านต้องการความจำเป็นในชีวิตประจำวันของท่านเนี่ยพระบิดาของท่านทรงทราบอยู่แล้วว่าท่านต้องการอะไร แต่หน้าที่ของพวกท่านตรงเนี้ยแสวงหาพระเจ้าก่อนมาหาพระเจ้าก่อน และผมจะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้หรือเหล่านั้นให้ ความจำเป็นในแต่ละวันพระเจ้าทรงรู้ว่าเราต้องการอะไร หน้าที่ของเราก็คือ อธิษฐานขอแสวงหาพระเจ้าทูลกับพระเจ้าอย่าไปสารวนปักใจนะ หาอย่างอื่นมากไปกว่าหาพระเจ้านะพี่น้อง ให้เราหาพระเจ้ามากกว่าอย่างอื่นและพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งจำเป็นทุกอย่างสำหรับเราเลยเอเมนไหมครับเพราะพระเจ้าทรงรู้จักความต้องการของเรา ก่อนที่เราจะเอ่ยปากขอต่อพระองค์ นะ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องอธิษฐานอะไรเลยนะพระเจ้ารู้ ไม่ต้องอธิษฐานหรอกพระเจ้ารู้เดี๋ยวพระเจ้าจัดการให้เอง ไม่ใช่ การอธิษฐานเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้ากับพ่อของเรานะ ถ้าพ่อแม่ลูกไม่คุยกันเลยเนี่ยก็ไม่รู้ใจกัน นะความสัมพันธ์ก็ไม่พัฒนาไม่รู้ความต้องการของกันนะ การอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระเจ้าอยากให้เราอธิษฐานทูลกับพระองค์ทุกเรื่องเลยพูดมาสิลูกพูดมาสิลูกนะ พระเจ้าอยากให้ลูกของพระองค์พูดทุกอย่างกับพระเจ้า สิ่งใดที่จำเป็นพระเจ้าจะทรงทำให้ พระเจ้าทรงสนพระทัยพี่น้องครับความต้องการของเราไม่ว่าเราจะเป็นใครไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ พระเจ้าสนใจความต้องการครับ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สี่ห้าขวบนี่แหละนะเขาอธิษฐาน อยู่ในห้อง และพ่อของเขาก็เข้ามา ได้ยินลูกอธิษฐานมายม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 พระเจ้า พ่อก็เข้าไปใกล้ๆแล้วค่อยฟังอยู่มันก็อะไรไร้เดียงสาดีนะพระเจ้าก็ทำได้พี่น้องครับพระเจ้าก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรแม้ว่าเขาจะอธิษฐานไม่ค่อยเป็นอะไรแต่พระเจ้ารู้ใจเขารู้ความต้องการพระเจ้าก็ตอบสนองได้แต่พี่น้องที่โตแล้วอย่าไปทำเหมือนเด็กนะครับ อย่าไปทำเหมือนเด็กนะครับขี้เกียจเกินไปนะพี่นุ้ยอย่าอธิษฐานพระเจ้าก็ไก่สระเององูสระอีนอหนูองค์เจ้าข้าอะไรนะ หรือว่า อะไรสอเสือสระอามอม้าสระอีพระองค์เจ้าข้าพระองค์รู้ นะอธิษฐานไม่ต้องให้พระเจ้าเลี้ยงนะเราเลี้ยงเองใช่ไหมน้อยนา <laughs> ยังสายหัวอยู่พระเจ้ารู้ความต้องการของเราครับพี่น้อง ไม่ว่าความต้องการนั้นเป็นอะไรเมื่อพระเจ้าทรงรู้พระเจ้าไม่เพียงแต่รู้ความต้องการเท่านั้นพระองค์ยังทรงสามารถตอบสนองความต้องการได้ด้วยเอเมนไหมครับ พระเจ้าไม่รู้แล้วก็เฉยเออเรารู้แหละไปเถอะช่างหัวแกพระเจ้าไม่ได้ทำอย่างนี้พระเจ้าสนใจแล้วก็ตอบสนองความต้องการที่จำเป็นของเราทุกอย่างพี่น้องดูข้อที่ห้าต่อไป ดูสิว่าพระเจ้าตอบสนองดาวิดอย่างไรพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหลังและข้างหน้าและทรงวางพระหัตถ์ของพระองค์บนข้าพระองค์ พระเจ้าทรงรู้ว่าดาวิดเกิดความกลัวดาวิดมีประสบการณ์นี้กับพระเจ้าและพระเจ้าทรงให้ดาวิดได้สัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ ดาวิดสัมผัสการล้อมรอบการสถิตอยู่ของพระเจ้า และพระเจ้าประทานกำลัง แก่ดาวิด ผ่านทางพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ดาวิดมีความกล้ามีกำลังขึ้น นั่นเลยครับพี่น้องครับพระเจ้ารู้ความต้องการและตอบสนองความต้องการของเราได้ ในสิ่งที่จำเป็นในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั่นเลยครับเมื่อดาวิดทำอย่างนี้เขาก็ รู้ว่า ความรู้อย่างนี้ในข้อที่หก สิ่งที่พระเจ้ารู้แบบนี้ มันเกินที่ มนุษย์จะรู้แบบนี้ได้ มันเป็นความรู้ที่อัศจรรย์มากเป็นความรู้ที่ลึกล้ำมากนะ ไม่มีใครเป็นอย่างนี้ได้สูงมาก มนุษย์อย่างเราเอื้อมไม่ถึงความรู้แบบนี้การจะมีความรู้แบบนี้ พระเจ้าทรงเป็นอย่างนี้พี่น้องครับ พระเจ้ารู้จักเรารู้จักเราทุกคนดังนั้นในเช้าวันนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครมาจากไหนเคยทำอะไรมาบ้างชีวิตของท่านล้มเหลวหรือสำเร็จมาอย่างไรพระเจ้าทรงรู้พระเจ้าทรงเห็น การกระทำของเราทุกอย่างทั้งในที่ลับและที่แจ้งพระเจ้าทรงเห็นความคิดของท่าน พระเจ้าเข้าใจท่านรักท่านพระเจ้ารู้ความต้องการของท่านพี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าทูลกับพระเจ้าดังนั้น ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไว้วางใจในพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า ยำเกรงพระเจ้าตระหนักระลึกอยู่เสมอว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรที่ไม่ดีจะทำบาปอะไรพี่น้องคิด เฮ้ยพระเจ้าเห็นเราอยู่ เราหลบผู้คนไปอยู่ในมุมอับซุกหัวก็ไปทำอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยพระเจ้ารู้พระเจ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ เพราะว่าไม่มีที่ลับสำหรับพระเจ้า พระเจ้าทรงรู้จักเราครับเราลุกขึ้นอธิษฐานด้วยกัน